คนแห่กันว่าสั่นเอาเจ้าของคือบ่รอปานไหนคือได้ที่หนึ่งว่ะเมื่อคืนเนี่ย
เอาก็รอเติบอยู่
อีหลีดิ
รอเติบอยู่ดังก็บ่ได้เติม
รู้แล้วเลขนะ
เลขดูแล้ว
อ่ารู้แล้วเลขนะ
บ้านเลขที่หยังล่ะ
สามตัวตรงๆรถงวดนี่
บ้าน
อ่าแน่ใจคิดว่าสิซื้อเลขตัวนี้อะนะ
ตัวที่ตัวที่ฟันนั่นบอก
แน่ใจนะ แมน แน่ใจนะ
บุ้ยเมื่อ
หนึ่งหกแปดตะว่าเลขหกนี่จะลืมเป็นกลับเป็นเก้าเด้
เป็นแห่เจ้าบ่าว
เลขหกเนี่ยจะลืมตีลังกานะ
อ๋อเลขหก
บ่เรียก
กับเลขเก้ามันตัวเดียวกันเนาะ
แมน
อย่าลืม เปลี่ยนหัวนำ เอามื้อนี้มันเป็นมื้อดีเด้มื้อบุญโอ้ย
เขาก็บอกสร้างลิ้นก็บอกเรียกว่าขั้นขั้นเป็นหกเป็นแปดเด้อว่าซั่น
เอาคือว่าเมียบ้าน
หกหกกับหกแปดว่าซั่น
แน่ทั้งนี้ก็มีอีกบ่เดี๋ยวนี้
เออเว้าเว้ากันมาเมื่อก่อนนี่สร้างลิ้นน่ะ
อันนี้เลขสร้างเน้น
สร้างลิ้นว่า เรียกเขามาหกด้วยว่าซั่นเฮาบอกว่ามาหกมันบอกเรียกว่าหกสร้างลิ้นว่าคันมาหกกับแปดใจเด้อว่าซั่น
แน่
มันคือเข้ากันได้ซั่นดอก
โอ้เข้ากันแต่มื้อนี้มันมื้อดีดิมื้อนี้บุญนำโชคขึ้นบ้านใหม่ค่ะท่านผู้ชม มุ้ยมึงได้ไทยอันนี้ให้เบิ่งก่อน
ง่อยถอยไปตามมันนั่นล่มแล้ว
โอ้ยกล้องก็จะมันไล่เนาะฮอดบ่เห็นฮอดหน้าคนบาดนี้ มันมันถือเล่นฝน
อืมนั่นจากจากมาเลยนี่โอ้
ท้ายท้ายบ้านบุญนำโชคให้อัน เอฟ ซี เบิ่งก่อน ค่ะ
ดีๆได้ใหญ่รุดหนีลงเด้อ
มื้อนี้มันมีที่เด็ดให้พร้อมเด้อค่ะ
มันบ่ให้ได้ยางท่านพ่อคิดพ่ออยู่
เมื่อคืนนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีแห้งเพิ่นได้ฮอดสามตัวตรงว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้บอกหรอกเพิ่นสิบอกตอนใดบ่บ่ฮู้ สงสัยแล้วพิธีพุ่นน่ะติเพิ่นค่อยสิบอกเพิ่นสิอัดแน่นๆเลยว่าซั่นเด้
เจ้าว่าถามมุ
อ่า
แม่น
ได้เวลาไปบาดนี่
เอาซับยังล่ะ
ใกล้สิได้ย่างไป อัน บุญนำโชคกับเซียนซองกำลังหาบเงินหาบทองเข้าบ้าน มานี่ล้างล้างล้างขึ้นบ้านใหม่นี่แม่ชุดสามโตเต็มเต็มให้พร้อมตรงตรง ถ้าฟังถ้าถ้าติดตามมันบุญนำโชคกับเซียนซองนั่นเด้อชุดสามโตเพิ่นน่ะ เพิ่นฝันนี่บ่ธรรมดาค่ะ เป๊ะ
เดี๋ยวสิบอกในช่อง
สิบอกในช่องเพิ่นว่าสั่นเพิ่นว่า
เดี๋ยวสิบอกในช่องแล้วก็ไอ้ให้เสี้ยนน้อยพาด้วยทายน้ำ
เอามาเฮาหวันมามาพี่มา
ค่ะ ถ้าถ้าถ้าเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าใกล้มือแล้ว ค่ะ เอากำลังย่างบัดนี้ ไปทั้งพี่เนาะบัดไปทั้งพามเฮา
เอามาพี่หันหน้า
ตั้งท่าอยู่เย่เลยว่าไฟมันจะ
เอา กำลังหาหาทิศหาทาง
มาอยู่นี่ เออ
เนาะ
อุ้มอุ้มไอ้ไอ้เดินน้ำนาไป
ห่วยคือหันไปทางอันไม้เลขรถคักแถวบ้านนี่ <laughs> มันบ่แม่นหรอบ่บ้านนี่
อิติโสภะคะวา
อีติเป็นสุ
ตาย่ำดี
ตางามดี
สุขใสสี
สุขใสสี
สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิปิติโสภะคะอิปิติโส อิปิติโสภะคะวา ตาย่ำดี สุขใสสี สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
ตาย่ำดี
ตางามดี
สุขใสสี
ใจสี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
ทายะ
ไม่ใส่ยาเป็นมันอยู่ทางไหนเข้ามาไปไว้ไปทำไปพูดเพิ่นเนาะ
ไป
ไปมามา
ค่ะ
หันหน้าหันหลังครับที่ว่ะ
พาไปตัว
ค่ะหมายเลขอ่าท้ายรถตรงกันกับบ้านเลขที่เพิ่นพอดีเลยค่ะท่านผู้ชม นี่หมายเลขป้ายทะเบียนรถบุญนำโชค ตรงกันกับอ่าบ้านเลขที่เพิ่นนะคะมือนี้เป็นมือดีเด้ เพิ่นขึ้นบ้านใหม่บุญนำโชคค่ะก่อนขึ้นก่อนสิขึ้นบ้านใหม่เพิ่นกับโคตรฝันดีคักเพิ่นมาให้โชคคักยังว่าเจ้าที่หม่องนี่โอ้ยก็ปัดเพิ่นค่ะเพิ่นอ่าได้เข้ามาอยู่นี่เนาะเพิ่นปังขนาดเด้ค่ะ ปังคักปังแน่มักฮุ้งก็คือดกโพดดกเดียเนาะนี่เนาะโอ้ยหน่วยละต่ำละต่ำคือโพดคือโพดแท้ฮะนี่อ่าหนึ่งรอบผ่านไป เหลืออีกสองรอบ อ่ะรอบสุดท้ายแล้วบานนี้รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมองไปทงหน้าโอ้ยเขาเพิ่นงามแห้งเขาบุญนำโชคบ้านสวนเพิ่น
โอ้ใส่เสื้อแดงคัดไทยเหรอวะ
เดี๋ยวจังว่า ยาแดง เอ้าฮอดแล้ววะนี่ ครบสามรอบ <laughs> มาแต่แม่ครบสามรอบแล้ว เออพอดีตัว นะ ว่าอยู่บ่มาเผื่อ
ถึงรอบเอา
มาแต่ไสน้อ พ่อใหญ่ เออหาบตะบุงส่วนกะตามากหน้าหลายตาแต่น้อ ไปจังไดมาจังได เออเว้าสู่ฟังแหน่
โอ้ยมาแต่ไกลอยู่ตัวลูกหลาน มาตั้งแต่ปูนมาตั้งแต่บ้านหมันเมืองคำพ้องแดนอบอุ่นเป็นเมืองที่สมบูรณ์บ่มีทุกข์ยากไห้บ่มีแล้วสิทุกข์จน สาวคนทั้งนี้ทำการสร้างทุกเฮี้ยนขึ้นบ้านใหม่ เกิดมีความเหลี่ยมใสอยากมาค้ำคูณให้ลูกเต้าได้เน่าย่างพักเย็น ของจำเป็นหามาให้แนวใดบ่เกินขาดบ่ประมาทหลากเล่ามาคุ้นคำหางมีตัวลูกหลาน
เออได้หยังมาแหน่แหลูกท้องมองลูกกลัวได้มาบ่
ได้มาหมดถูกต้องแหลูกท่องม่องลูกกัวเป็นเป็นเพชรปักหัวขอเขาอยู่ไกลพ่อได้แน่บ่น้อ
คอยขามาใส่ยิ่งใส่ได้มาบ่
โอ้ยมาหวังดีดอมด้วยไว้แผนได้เส้งซาเตรียมยิ่งใต้คอยขามาพร้อมบ่ขาดเขิน อันว่าเงินคำแก้วนอนิ่นเพชรน้ำเอกเล็กแล้วแหลมมีท่าได้มาพร้อมสู่กูแนว คันว่าใจประสงค์แล้วมีแนวใดที่สอนสั่งใจประสงค์มาอยู่ใส่ผลมาให้สู่อัน สร้างและมาหมูหมาเป็ดไก่เป็นผู้ปลาได้หาบผลออกมาพร้อมพี่น้อง ผลออกมาให้มหาไส้ของมาสู่มาขออย่างขออยู่เปิดประตูป้องให้บันไดแก้วอยากงานเด้นั่น
โอ้มาแต่บ้านมันเมืองคับท้อง คือสิเมียนอพ่อใหญ่ เดินทางไกลคือสิอิดเมลาขึ้นมาย่างพักเช้าสา
โอ้คนต้อนรับขับผู้เลยยับเข้ามาลูกหลานยับเข้ามาบาดสิขึ้นมาเด้อบาด
เดี๋ยวก่อน
เอาจังไดอีกเนาะบาด
โตได้บาท
ร่างไดเนาะบาด
สามตัวบ่บาดนี้
ขอตรวจสอบเบิ่งแน่กระเป๋าใหญ่น่ะได้หยังมาแน่
โอ้สุดท้ายนี่
อ๋อ
เออ
บอก
เพิ่นสิตรวจสอบกระเป๋า
ก็มีแต่ของคำของคุณแม่ลูกท่องม่องลูกกัวแก้วแหวนเงินคำเมียดผ้าเหล็กหลาอุบซองฟ้าผ่าซองดาวนี่อยู่นี่ล่ะได้มาหมดละคืนนอนเนาะ
ไว้บ่ได
บอกไหวเอาเอาอยากได้อยาก
มันต้องตรวจสอบว่าได้หยังมาอีกนั่นน่ะอยู่ในนั้นน่ะ
อยากอยากเบิ่งสิ
จากเบิ่งตัว
เอาอยากเบิ่งเอาเบิ่งเนาะสนเนาะเพิ่นอยากเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเนาะลูกหลานเนาะ
เออ เด้
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งมีหยังละโอ้มีอยู่เดียวอย่าบ่เบิ่งเนาะนี่ ที่ละกันเฒ่ามากก็ลงนาเริ่มหลังพ่อใหญ่ก็ได้
เออยากนำเขาละ
มีหลีมีหลี อันนี้บักกอก
มากอกนี่เอามาหยังพ่อใหญ่
เอามาตอนฟ้าน อันนี้ข้าวสาร
เออข้าวสารเอามาหยังล่ะพ่อใหญ่
เอามาตอนไก่ อันนี้ใบไผ่ดิบัด
เอามาตอนหยังใบไผ่พ่อใหญ่
เอามาตอนมา ใบไผ่มาตอนมาอันนี้ปลาย่างเด้อ
ปลาย่างเอามาตอนหยัง
เอามาตอนแมวคนกินก็ได้ เอา
เออ
เบิ่งกันเริ่มนี่ยังนะ
มีของเสนียดจันไรบ่อยู่ในหัน
เว้ยงานดีตัวเนาะเดี๋ยวพวกเบิ่งนั่น
อ่าโยนทิ่มเด้อ
อันนี้ของเสนียดจันไล่เห็นสามสี่ก้อนเหนียวทิมซะเนาะเออเฮ้อเอาเอาอยู่นี่มีแต่ของคำของคุณไปยังไหนขึ้นได้ไปบัด
เออ เป็นไง เออบาดนี้ก็ขอเชิญขึ้นมาเด้อบาดนี้
เอาลูกหลานยับเขามายับเขามาผ้าขึ้นบาทมาครับต้นเพิ่น
ถ้าลูกหลาน เออขึ้นมา
โอ้เจ้าผู้ที่บ่หนาบ่ตาบ่มีพอเนาะ สองแม่เป็นผู้เลี้ยงโตเจ้าที่ใหญ่มา ย่ามมือโจรมาขึ้นของเฮียนให้เจ้าไล่ให้เจ้าห้องเฮียนเอิญเจ้าของบ้านคืนมา ย่ามมือโทษจะนั่งเข่าอาหารเกินขาดให้เจ้าแล่นรัดตอนของเขาไปเฮียนเด้อบันไดเอ้ย เหยียบขันหนึ่งเงินหมื่นแลนมาห้อง เหยียบขันสองเงินแสนแลนมาเต่า เหยียบขันสามข่อยขาแลนมาโฮม เหยียบขันสีท่าสีท่าสาแลนมาซอย เหยียบขันหาเก็บป่วยไข่เฮียนนี่บ่มี เหยียบขันหกให้เป็นเศรษฐีเงินโกด เหยียบขันเจ็ดให้พ้นโทษพันมา เหยียบขันแปดให้ได้เป็นพญาหัวหน้าหมู เหยียบขันเก้าให้เงินไหลลังเข่ามือละแสนสองแสน เหยียบขันสิบของกับแนมย่ายไปเอาไปได้เหยียบขันสิบเอ็ดคนทุกข์ให้เกิดเป็นคนรวยโอ้ยจะมันคำมันพูดมันดีมันงามเนาะบันไดเฮียนมันเอาลูกหลานขึ้นมาขึ้นมา
ไป
ไป ไปบ้านนี้เฮา
เขาทางไหน
เอา
เอาครับ
ฟังพ่อพามเพิ่นเว้าแล้วก็จบ เท่านี้ซะก่อนเนาะค่อยไปต่อใหม่ค่ะ
มามาลูกหลาน